โอเค น่าจะประมาณนี้ป่ะ เปิดของนี้ด้วยครับ
บอกแล้วไม่ได้
ได้แล้วมั้ง
เฮ้ยคนคนไอ้เหี้ย เฮ้ยมันเจอคนว่ะ เฮ้ยมันจะวัดเวกูกูตายพี่โอ้ ไอ้เหี้ยแล้วห้องอย่างเยอะโอ้
ไอ้กูเปิด
โอ้แม่เหี้ยไอ้เหี้ยพ่อมึงตาย
พี่ <laughs> กูเปิดไลฟ์พอดีเลยไอ้ <laughs> แม่งตาย
โอ้ไอ้เหี้ย กูแม่งช่องอย่างเยอะนี่กูมีเป็นพันอันไหนเหี้ย
เดี๋ยวน้องหาใหม่ได้เว้ย
กู
เนาะ เอ้ยเอ้ย
ชิวๆไม่กี่ได้หรอ
เรื่องแม่งเลยเหี้ยห้องกูซ่องยัดห่อ
เอ้ยกูปิงกูปิง พี่ไปตรงนี้บ้านเราโบอะ
เฮ้ย stream stream แล้วเน็ต ping ไว้ก่อนนะอายนะ
โหไม่ปิงครับโหหกเจ็ดนะเหรอ เฮ้ยเฮ้ยกูว่ามันปิงหนักกว่าเดิมไหมวะ
อีตีมันมันมันติดบันไดเปล่าวะ
ทำไมกูโดดขึ้นมาแล้วไม่ติดตรงเนี้ยคืออะไรอะป่ะ
กูไม่เป็นคนสร้างเฮียตีสร้างไอ้เฮีย
โอ้ไม่มีของเลยตอนนะเหรอ
เอาออกไงอ่ะไอ้เหี้ย
บ้านขี้หี
ดีนะกูเอาของไปนิดเดียว
เอาแล้วมีระเบิดบ้างระเบิดออกไปได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ทุบดิใช้มือทุบอะ
โอ้โหไอ้เหี้ยกว่าจะพังไอ้สัตว์
ทุกไหนเนี่ยนะ
เย็ดแม่สองร้อยห้าสิบอ่ะ พ่อมึงตายเลย
เฮ้ยช่วยทุบช่วยทุบช่วยทุบ
เออใช้เนี่ยครับครับหอกอะพี่เหรอช่วยกระทุบ
โอ้โห <laughs>
แล้วมันไม่ต้องทุบบันไดเหรอพี่มันต้องทุบบันไดไม่ใช่
ไม่ทุบกำแพงนี่แหละถูกแล้ว
บันไดทุบไม่ได้
ขออนุญาตให้แบบ เขาเรียกว่าให้อะไรนะให้กำลังใจอ่ะ
ลูกอีแหนมันอู้งานว่าไอ้เหี้ยมึงมีสี่คนมาช่วยทุบดิ
เพื่อน
เอากูหนีไปชั้นบนนะเอากูขึ้นไปทำ ทำแลบต่อนะเหรอ
ฝานกูพังไม่ให้กูทุบไงอ่ะ
มึงไม่มึงมึงมึงไม่มึงไม่ต้องยืนนิ่งเลยกูค้าให้คนละอันละอาวุธเนี่ยมึงมาเลยมึงหันมาเลยมึงมามามา
ไม่กูคะกูตีไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลยป่ะหน้าจอกูอะ
นี่มีกูดูเลือดที่อยู่เนี่ยเลือดเหลือสองร้อยยี่สิบแปดละ
เอ้ยใครมาทุบบันไดอ่ะเหรอ
มามามา กูค้ากูค้าอาวุธละเอ้ยมึงทุบบันไดทำไมเนี่ย
เอ้ยมึงทุบบันไดทำไมอ่ะ
กูการทุบกำแพง
ไอ้ <laughs> มึงทุบบันไดหาพ่อ
ไม่ใช่ตีมึงสร้างบันไดอ้วนจัดอะมันมันติดมันติดหัวเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยมันยังมีมันก็มีแบบเดียวไอ้ควายจะเอาบันไดแบบไหนอะไอ้เหี้ย
ปิงสองร้อยปิงสองร้อยเฮ้ย
ไอ้สัตว์กูจะหลุดเลยไอ้เหี้ย
โอ้โห
เกมเขาให้บันไดมาแบบนี้นะมึงให้สร้างไง
มึงมาช่วย มึงมาช่วยทุบก่อนมึงมาช่วยทุบก่อน เดี๋ยวมึงอย่าอู้งานดิเฮีย
โอ้ไม่ต้องละไม่ต้องทุบละปล่อยมันไว้อย่างนั้นละปล่อยไว้เถอะปล่อยไว้เลย
เดี๋ยวเนี่ยกูเต้นเหรอ
<laughs> ปล่อยเลยปล่อยเลยเสียเวลาที่ผ่านไปทำอย่างอื่นเถอะมานั่งทุบบันไดเหี้ยเลอะเทอะจัดไอ้เหี้ยแม่งมาบุกบ้านพังหมดไอ้สัตว์
เหี้ยบะ
หาคนองขุดหินนั่นน่ะปะไอ้เหี้ยปะ
ไอ้พี่สรุปมึงจะเอาอะไรออกเนี่ย
ไม่ต้องเอาออกแล้วไอ้เหี้ยกว่าจะขุดได้ไอ้สัตว์พอแล้ว
ไม่จะเอาอะไรออกเนี่ยมันจะพังนะเนี่ยบันไดอ่ะ
บันได
บันได
ออก
ไม่ใช่
กูไม่ได้เอาบันไดออกกูไปยืนทุบบันไดทำเหี้ยอะไร กูไม่เอาแม่งออกไอ้สัตว์พวกยืนทุบบันไดอยู่คนเดียว
กำแพงนี่หรอมันไม่พังหรอกกำแพงเนี้ย
โอ้
มันพังมันพังมันเลื่อนเหลือสองร้อย
เราบอกปิงจัดไอ้สัตว์เราบอกปิงจัด
ไว้ก่อนนะไอ้สัตว์ของ
ไว้ก่อนไอ้เหี้ยเหลือสอง
เอายืน stream เลย
กูก็แม่ง
ร้อย
หยุดเลย